อ่านักเรียนอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเน้นย้ำอีกอีกเรื่องหนึ่งเนาะเสาร์อาทิตย์นี้ครูจะไปเยี่ยมบ้าน เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้แจ้งผู้ปกครองไว้ก่อนว่าคุณครูจะเข้าไป แล้วก็รับโทรศัพท์ครูด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือส่ง location เข้ามาที่โทรศัพท์ครูด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นการหลงทางสำหรับครูโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
Baimon วันนี้พลอยห้องห้าชวนเราไปกินไอติมอ่ะแกไปด้วยกันปะ
วันนี้ฉันต้องรีบกลับบ้านอ่ะขอโทษจริงๆนะแกไปเถอะ
โหไปด้วยกันเถอะนะจะได้กลับบ้านด้วยกันไงนะนะ
วันนี้ไม่ได้จริงๆขอโทษนะ ของที่บ้านหมดนะต้องไปซื้อไว้วันหลังนะ
ก็ได้วันหลังแกสัญญามานะว่าแกจะไม่เทอีก
โอเคสัญญา
โอเคงั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบายเจอกัน
ลุงเดชมากินข้าว ลุงเดชพรุ่งนี้ครูจะมาเยี่ยมบ้านนะอยู่เจอครูก่อนอย่าเพิ่งไปไหน แล้วก็อย่าเพิ่งกินเหล้าเมาไปก่อนซะละลุงหนูขอแค่แป๊บเดียว หนูวางกับข้าวไว้นี่นะลุงกินเสร็จแล้ว เก็บด้วย หนูไปนอนแล้วนะ
Baimon จ้า Baimon Baimon
ค่ะครู ลุงครูมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อยู่บ้านกับใครลูกอ๋อ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญนั่งก่อนครับครู
ขอบคุณค่ะ อันนี้คุณลุงของน้อง Baimon เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อ งั้นตอนนี้ที่บ้านก็มีคุณลุงอยู่กับน้อง Baimon แค่สองคนเหรอคะ
ครับ
แล้วเห็นน้องเขากรอกเอกสารข้างในอะว่าพ่อกับแม่เขาแยกทางกันไม่ทราบว่าเขาติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่มันเลิกกันไป แม่มันก็แต่งงานมีผัวใหม่ไปแล้วครับ แต่ก็ดีที่ยังส่งเงินมาบ้าง
อืม
แต่พ่อมันนี่สิครับ ตั้งแต่เลิกกันไป หายไปไหนไม่รู้ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับ
งั้นก็แสดงว่ายังติดต่อคุณแม่ได้อยู่
ครับ
เอ่อน้องอยู่โรงเรียนนะคะพฤติกรรมก็ดีมากเลยเป็นเด็กดีมากแล้วก็ตั้งใจเรียนขยันเรียนมากเลยนะคะ
อ๋อครับ
เอ่อไม่ทราบว่าทางคุณลุงเนี่ยมีอะไรอยากให้โรงเรียนช่วยหรือเปล่าเช่นเรื่องทุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแจ้งคุณครูได้นะคะ
ครับทุนได้ถ้าได้ก็ดีครับ
อ๋อ
ทุน
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องทุนเนี่ยครูจะช่วยดูให้อีกทางหนึ่งนะคะถ้ามีอะไรอีกก็ แจ้งครูได้มีอะไรให้ช่วยอีกไหมคะ
อืมไม่มีแล้วครับ
อืมเข้าใจจ้ะงั้นเดี๋ยวยังไงคุณครูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูเดินไปส่งนะคะ
สวัสดีจ้ะ โอเคจ้ะไป น้ำมนต์น้ำมนต์จ้า โอ้อยู่บ้าน อ่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ ก็ น้องน้ำมนต์ก็อยู่โรงเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเป็นเด็กดีพฤติกรรมดีเนาะในส่วนของน้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ว่าอยากจะรบกวนสอบถามข้อมูลจากคุณแม่นิดนึงได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
เอ่อคุณแม่รู้จักกับครอบครัวน้องใบบ่อนมานานหรือยังคะ
ก็รู้จักมานานแล้วนะจ๊ะ ใบหม่อนแกเป็นเด็กน่ารักจ้ะ
อืม
แกมาเล่นที่บ้านกับน้ำมนต์บ่อยๆ แต่แม่ก็สงสารแกนะจ๊ะ พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดู แถมลุงยังมาติดเหล้าอีก
เขากินเหล้าด้วยเหรอคะคุณลุงอ่ะ
ใช่จ้ะ ลุงเดชนะจ๊ะ ติดเหล้าวันๆไม่ทำงานอะไรหรอกจ้ะ
งั้นก็แสดงว่าตั้งแต่ที่พ่อแม่ของน้องเขาแยกกันลุงเขาก็อยู่กับน้องเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ หลังจากที่พ่อแม่ของใบหม่อนแยกทางกันนะจ๊ะ พ่อของใบหม่อนก็หายไปเลยจ้ะ เห็นเขาว่ากันว่าติดยาจนโดนตำรวจจับติดคุกไปนั่นแหละจ้ะ ส่วนแม่ก็มีสามีใหม่จ้ะ เห็นเขาว่ากันว่าจะเอาใบหม่อนไปอยู่ด้วย แต่ดันมาตั้งท้องกับสามีใหม่ซะก่อนเลยไม่ได้พาไปอยู่ด้วยจ้ะ
ก็เลยให้อยู่กับลุงแทนอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่จ้ะ ตอนนั้นลุงเดชแกตกงานพอดี แถมเมียดันมาทิ้งอีก เลยซมซานกลับมาหาน้องสาวที่เป็นแม่ของใบหม่อนนะจ๊ะ พอแม่ของ Baimon เห็นว่าลุงเดชกลับมาเลยฝากให้ลุงเดชเลี้ยงใบหม่อนนะจ๊ะแล้วคอยส่งค่าใช้จ่ายมาให้แทน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ครูก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน้องกำลังโตเป็นสาว แล้วต้องมาอยู่กับลุงที่ติดเหล้าอีก
แม่ก็เป็นห่วงจ้ะแม่ก็เลยให้น้ำมนต์เนี่ยคอยดูแลเหมือนกัน
งั้นก็ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณแม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับน้องน้ำมนต์หรือน้องใบหม่อนที่ให้คุณครูช่วยเหลือได้ คุณแม่ก็ติดต่อคุณครูมาได้เลยนะคะ
ได้จ้ะขอบคุณมากนะจ๊ะ
ค่ะ งั้นก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้ง แล้วก็เดี๋ยวยังไงวันนี้คุณครูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวไปมัน จะไปตลาดเหรอ
ใช่ ลุงจะฝากซื้ออะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวฝากเอาของไปส่งให้ไอ้บอยลูกยายโอมันรออยู่หลังตลาด
นี่ของอะไรอะลุง
เออบอกให้ไปส่งก็ไปส่งเถอะนะอย่าถามมากไปรีบไปได้ละ
อ่ะ ของที่ลุงเดชฝากมาให้
ทำอะไรกันอยู่เด็ก
เล่นเกมค่ะแม่
ๆแม่เอาขนมมาให้
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ใบหม่อนน้ำมนต์ช่วงนี้เวลาไปไหนมาไหนอะระวังตัวด้วยนะ เมื่อวานน่ะไอ้บอลลูกยายโออะอยู่ๆมันก็คลั่ง ไล่ทำร้ายคนแถวนั้น แม่กลัวมากเลย
จริงเหรอแม่ แล้วข้างขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ก็ชาวบ้านเขาว่ากันว่ามันเสพยาสงสัยเสพจนคลั่ง
โห น่ากลัวแม่ นี่ Baimon ถ้าแกจะไปไหนนะฉันจะไปเพื่อนแกเอง
แกก็ด้วยน้ำมนต์ดูแลตัวเองให้รอดกันเถอะ
เดี๋ยวฝากเอาของไปส่งให้ไอ้บอยลูกยายโอ
นี่ของอะไรอะลุง
โหแม่อะหนูดูแลตัวเองได้นะ
นี่เดี๋ยวไปมอน เดี๋ยวเอาของไปส่งให้ฉันหน่อยนะ
ของอะไรอีกอะลุง ทำไมลุงไม่เอาไปส่งเอง
แกถามมากทำไมก็แค่วานไปส่งของแค่นี้
ก็ลุงให้หนูไปส่งของอะไรก็ไม่รู้นี่ ที่บอยมันคุ้มข้างก็เป็นว่าของของลุงใช่ไหม มันผิดกฎหมายนะลุง เลิกเถอะ ไม่งั้นหนูนี่แหละจะแจ้งตำรวจ
กูลุงมึงนะ มึงแจ้งตำรวจจับกูเลยเหรอกูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่พ่อแม่มึงเลิกกันไปอ่ะ โอ้ยหลานเนี่ยละคุณ
อ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมาทำข้อสอบได้เลยนะคะ
ขอโทษค่ะ
อ่ะทำไมมาสายล่ะคะลูก
เอ่อพอดีหนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
ไม่รู้เหรอคะวันนี้มีสอบ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกด้วยนะคะ เพื่อการการทุจริตเนาะ แล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวถ้าสอบเสร็จแล้วอ่ะ ไปหาครูที่ห้องพักครูด้วยนะ เมื่อกี้ครูเห็นแขนหนูมีแต่รอยอ่ะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
เอ่อพอดีหนูเดินชนโต๊ะอะค่ะ
ถ้ามีอะไรอ่ะ หนูบอกครูได้นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลแม่ว่าไง
น้ำมนต์ตอนนี้แกอยู่ไหน อยู่กับใบหม่อนหรือเปล่า
อ๋อใบหม่อนเหรออยู่กับหนูเนี่ยแหละกำลังจะกลับบ้านกัน
เย็นนี้แกชวนใบหม่อนมากินข้าวเย็นที่บ้านเราก่อนนะ อย่าเพิ่งให้กลับบ้าน
อ๋อได้ค่ะ นี่ใบหม่อนแม่เราชวนแกไปกินข้าวเย็นที่บ้านอะแต่แกได้กลับไปทำกับข้าวให้ลุงเดชปะ
ไม่ไม่พอดีมีข้าวเหลือที่บ้านอะ
จริงเหรองั้นเราไปกันเถอะฉันหิวข้าวแล้ว แม่หนูกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาเลยลูก เออ นี่ใบหม่อน รู้ข่าวลุงเดชหรือยังล่ะ
ข่าวอะไรเหรอคะหรือว่าลุงเดชไปทำอะไรใครไว้อีก
ก็ลุงเดชน่ะ โดนจับไปแล้วนะ
ฮะทำไมถึงโดนจับล่ะแม่
ก็วันนั้นตำรวจเขาล่อซื้อยา คนที่จับได้อะก็คือลุงเดชนะสิ
จริงเหรอแม่ลุงเดชเนี่ยน่าจะขายยา
อืม ตอนรู้ข่าวอ่ะ แม่ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ก็เลยให้หนูโทรบอกให้ใบหม่อนน่ะมากินข้าวที่บ้านไง แล้วนี่ลุงเดชโดนจับไปแล้ว หนูจะเอายังไงต่อล่ะ
หนูยังไม่รู้ค่ะป้า
ลองโทรหาแม่ดูไหมล่ะ งั้นวันเนี้ยหนูก็นอนที่นี่ก่อน อยู่คนเดียวมันอันตราย
ค่ะป้าขอบคุณนะคะ
ไปกินข้าวเถอะเย็นหมดแล้ว
ฮัลโหลแม่หนูเองนะ
ฮัลโหลโทรมามีอะไรล่ะ
แม่รู้เรื่องลุงเดชหรือยัง
ทำไมมีเรื่องอะไร
ลุงเดชโดนจับ ลุงเดชทั้งค้าทั้งเสพยา วันนี้โดนล่อซื้อแล้วก็โดนจับไป
แล้วตอนนี้แกอยู่ไหน อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
หนูอยู่บ้านน้ำมนต์ค่ะแม่
อืม ดีแล้วล่ะ
แม่ หนูขอไปอยู่กับแม่ได้ไหม หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำตัวเป็นภาระ
Baimon ไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากให้ลูกมาอยู่ด้วยนะ ช่วงนี้แม่เองก็ต้องเลี้ยงน้อง อีกอย่างแม่เกรงใจคนที่นี่ ลูกก็รู้ว่าสามีใหม่แม่เป็นคนยังไง แม่ลำบากใจนะ Baimon
อืม
Baimon ฟังแม่อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เอาเป็นว่าแม่จะส่งเงินเพิ่มให้ ถ้าแกขาดเหลืออะไรก็ค่อยโทรมาหาแม่ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นแม่ไปดูน้องก่อนนะ เหมือนจะตื่นแล้ว Baimon แกเป็นไรอ่ะ โอ้โหไม่ร้องนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ข้างแกเอง
Baimon เมื่อคืนโทรหาแม่แล้วใช่ไหมลูก แม่ว่ายังไงบ้างล่ะ
แม่บอกว่าจะโอนเงินให้นะคะ
แค่นั้นเองเหรอ ทั้งที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ
แม่ไม่ให้ Baimon มาอยู่บ้านเราไม่ได้หรอ
เออใช่ Baimon มาอยู่กับป้าสิ หนูเป็นผู้หญิงคนเดียว อันตราย
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเกรงใจ แค่นี้หนูก็รบกวนป้ากับน้ำมนต์มากพอแล้ว
งั้นถ้ามีอะไรรีบบอกป้าเลยนะ มามากินกินเดี๋ยวสาย
ขออนุญาตค่ะ
เชิญจ้ะ นั่งก่อนลูก
คุณครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูรู้เรื่องใบหม่อนมาบ้างแล้วนะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนเขาจะทำยังไงต่อไป
ก็ตั้งแต่ที่ลุงเดชถูกจับตัวไป Baimon ก็โทรหาแม่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไปพูดกันยังไง เหมือนฝ่ายสามีใหม่แม่จะไม่ยอมให้ Baimon ไปอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ดูเกรงใจมากเลย แต่แม่ Baimon จะส่งเงินมาเพิ่มให้ค่ะ แต่ไม่สามารถรับเลี้ยงได้จริงๆค่ะ
งั้นก็อันตรายมากเลยนะที่เขาต้องอยู่คนเดียว อีกอย่างเขาก็เป็นเด็กผู้หญิงด้วย
หนูกับแม่ก็คิดแบบนั้นแหละค่ะ เคยชวน Baimon มาอยู่ด้วย แต่ Baimon บอกว่าเกรงใจอยู่คนเดียวได้ค่ะ
เราก็คงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแบบนี้อะเนาะ งั้นครูก็ฝากหนูช่วยสอดส่องดูแลเพื่อนด้วยละกัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรที่ครูช่วยได้ก็บอกครูมา ก็คงเหลือแต่เรานั่นแหละที่จะช่วยดูแลเขาได้ เพราะถ้าให้ครูถามใบหม่อนน่ะเขาก็คงไม่ตอบครูหรอก
ค่ะ ได้ค่ะ หนูจะช่วยดูแลเองค่ะ
จ้ะไม่มีอะไรแล้วไปเรียนเถอะจ้ะขอบใจมากลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกินข้าวกัน
นี่ Baimon เราขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
ว่าไงใบบัวมีอะไรเหรอ
เออแล้วเรื่องที่ลุงแกโดนจับนี่จริงปะ
อืมจริงอะทำไมอ่ะแกจะมาบูลลี่เราเหรอ
เปล่าเราจะบูลลี่แกทำไม ชีวิตฉันก็ไม่ได้ดีไปกว่าแกมากหรอก ฉันก็แค่เป็นห่วง แกต้องลำบากมากแน่เลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอก
แน่ใจเหรอ ช่วงนี้เราไม่เห็นเธอลงไปกินข้าวกับน้ำมนต์เลย ไม่ใช่ว่าแกกำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่เหรอ
ก็นิดหน่อยนะ
ทำไมล่ะ ฉันก็ได้ยินว่าแม่แกก็ส่งเงินมาไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีปัญหาได้ล่ะ
พอดีช่วงนี้แม่ยุ่งๆน่ะแต่ฉันก็ไม่ได้ลำบากมากหรอกขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
เมื่อก่อนชีวิตฉันก็ลำบากแบบนี้แหละ วันหนึ่งแทบไม่ได้กินข้าวเลย แต่ชีวิตฉันก็ดีขึ้นชั่วข้ามคืนเลยแหละ แกอยากรู้ไหมว่าทำไม
ทำไมเหรอ
ฉันได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งน่ะ เขาพาฉันไปทำงานเงินดีมากเลยแหละ
หมายถึงงานที่แกทำอยู่ตอนนี้อะเหรอ
ใช่สิ ฉันก็เห็นว่าแกอะก็เหมือนกับฉัน ฉันก็เลยอยากให้ชีวิตแกดีขึ้นน่ะ Baimon
แกกำลังจะชวนฉันไปทำงานนี้เหรอ
ใช่ นี่ Baimon ฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกแกนะ ฉันว่าแกก็เหมือนฉัน สุดท้ายก็โดนทิ้งต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเลยใช่ไหมล่ะ ยังไงเราก็ต้องยืนด้วยตัวเองนะ อย่างน้อยถ้าแกมีงานทำอ่ะ แกก็จะไม่ต้องรอเงินจากแม่ไง จะได้ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ
งั้นถ้าฉันจะทำงานนี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง
ถือว่าตกลงกันแล้วนะ แล้วแกพร้อมทำงานวันไหนล่ะ
ถ้าเริ่มแล้วจะได้เงินเลยใช่ไหมงั้นเริ่มวันนี้เลยก็ได้
ได้ งั้นคืนนี้แกไปกับฉันนะ
นี่ใบบัวเธอมาคุยอะไรกับเพื่อนฉัน
ก็แค่มาคุยเล่นน่ะ แกอย่าลืมนัดเรานะ Baimon
อืม นัดอะไรแล้วคุยอะไรกันมันไม่ได้ว่าอะไรแกใช่ไหม
ไม่ได้ว่าอะไรแค่มาคุยเล่นเฉยๆอย่ามองเพื่อนในแง่ร้ายสิ
ก็แง่สิข่าวลือของยายนั่นมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนี่ฉันเลยไม่อยากให้แกไปยุ่งจริง
เอาน่าไม่มีอะไรจริงๆอย่าโมโหเลยนะ
นี่เพื่อนหนูที่เล่าให้ฟังชื่อ Baimon
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะชื่อ Baimon ใช่ไหมจ๊ะ อืมดูจากลุคแล้วเนี่ย ดูจืดชืดมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะแต่ไหนๆก็มาแล้วงั้นเดี๋ยวฉันจะหาลูกค้าให้นะจ๊ะ อ๋อนั่นไงมาพอดีเลยเธออยู่ตรงนี้รอนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณพี่สนใจน้องคนไหนคะ
มีเด็กคนใหม่บ้างไหมครับ
อ๋อเพิ่งมีเข้ามาค่ะแต่ว่าเรทราคาก็จะแพงหน่อยนะคะอยู่ที่สองพันพี่สนใจไหมคะ
สนใจนะครับคนไหนครับเนี่ย
อ๋อ มานี่สิจ๊ะเด็กใหม่ นี่ค่ะเด็กใหม่เพิ่งมาวันนี้เลย
ชื่อน้องอะไรครับผม
แนะนำตัวสิจ๊ะ
เอ่อชื่อ Baimon ค่ะ
อ๋อน้อง Baimon
ฝากเอ็นดูน้องใบหม่อนด้วยนะคะพอดีเพิ่งเป็นเด็กมาใหม่
ด้วยความยินดีครับ
เชิญจ้ะ ขอตัวนะจ๊ะ
น้องใบหม่อน ครับผม น่ารักนะเนี่ย อ่ะเอาน้องไปไหนอะ
เฮ้ยเราไม่เล่นหรือเปล่า ใจเย็นน้องใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามานะเว้ย อันตรายอันตรายนะใจเย็นใจเย็น เข้ามานะเว้ย โอ้ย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 
ก่อนอื่นเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งให้คุณแม่ทราบก่อนในเรื่องของสิทธิเด็กและเยาวชนเนาะเด็กและเยาวชนทุกคนจะต้องได้รับสิทธิ์ในการมีชีวิตรอดนะคะ ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาได้รับสิทธิ์ในการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็สิทธิ์ในการมีส่วนร่วม ทีนี้น้องใบหม่อนเขากำลังตกอยู่ในความไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้รับสิทธิ์ในการปกป้องคุ้มครองตามกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเขาตอบตกลง เราก็ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ของน้องตกลงก็สามารถดำเนินการต่อได้เลยค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ครูและเพื่อนบ้านได้ช่วยเหลือใบหม่อนให้ได้รับการดูแลจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัด เพราะการอยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
Baimon Baimon เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวกวานพะเยากันนะลูก ไปไหว้พ่อขุนงามเมืองด้วย ป้าขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้ว
ได้เลยค่ะ หนูอยากไปเดินที่กวานอยู่พอดีเลย ไป
จากสถิติในรอบ สาม ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าเด็กและเยาวชนถูกล่วงละเมิดทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คน โดยกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเพศหญิง สำหรับผู้กระทำหลักและมากที่สุดก็ยังเป็นคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นญาติ พ่อเลี้ยง และแม้กระทั่งพ่อแท้ๆ ส่วนผู้กระทำที่ไม่ใช่คนในครอบครัว ประกอบด้วย เพื่อนบ้าน คนแปลกหน้า คนรู้จักผ่านช่องทางโซเชียล นักเรียนด้วยกัน ครู พระ นายจ้าง และนอกจากนี้ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ระบุ เพราะอยู่ในระหว่างสอบสวน ดังนั้นเราควรที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลเด็กๆและเยาวชนในชุมชนของเรา เพื่อให้ความช่วยเหลือกับพวกเขาอย่างทันท่วงที หนึ่งชีวิตต่อหนึ่งชีวิต เพราะทุกชีวิตมีความหมาย หากพบเหตุเด็กและเยาวชนถูกล่วงละเมิดและต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนประจำจังหวัดนั้นๆ